สบายดีตอนแรกเนาะแคป่ป้อมพี่น้องเบิดจุกูทุกคนมีหักสิมาตามขอบุญหรือว่าอิน้นอันนี้ภาษาไทยเอิน้นซาวครับเฮาสิซื้อมังเป็ดอยู่3หน่วยเนาะเฮาก็จะเอาน้ําตาลเสืออ้อแป้งอันเจอแป้งนัวเนาะงสุรหน่อยนึงก็เอน้ําตาลอเคเฮาื้อบ่หลายเพระาะว่าเฮาตําเพื่อลกเฮาได้เนาะัานลกเฮาินําบ่าาได้เอาื้อแต่3หน่วยโอเคล่ะ

ซอยซื <ส bin> <S Merkel> ้อซอยเซ้อซซ่อชี่มากอ่ะเซอน่ะเซ้อบโหราอตามคนเล่คนเล้่คนเล่ตามไปตามไปเราจะเอาปลาแหลกมาซื้อคนปลาแหลกเนาะแหลกแสบนัวได้อันนี้นะเราจะซื้อจักสามบ่วงก่อนเนาะซื้อลายเนี่ยมันเข็มสามบ่วงก็ลองก่อนเนี่ยมะนาวซื้อบัดนี้นะซื้อมะนาว เขาตําเครื่องคุ้งมันตะก่อนเนาะเครัวฮบอันข้าวปุ้นไปนี่ส่วนข้าวนเขาจมปลาอะไรเรสุกแล้วสุกแล้วเขาอกเส้นน้ำเิ็นเนาะนนี่ตะกรอนสุกแล้วเอาไปตำลายตำในนี่ท้อกนำที่ข้าปุ้นมาเื้นนี่นะนี้วเาไปต้มคนเล่คนเล่คนนี่แหละนี่โอ้ปต้เสียบ่ ตำไปตามมาและเฮาก็เนาะตำมเลยมันเขาเดี่ยวคักเนี่ยคนเด้คนคนคนมเียงมึงบันีคนคนเนี่มันเขาเดี่ยวก่อนเกี้คักบันเด้อร์ดีวันนี้เฮาก็จิกก้มจานมาซื้อซื้อจานอะไรได้ทั้งวันนี้นะเนี่ตามข้าวบุนของเฮาเนาะหน้าตาจิ้มประมาณนี้แหละ ก่อนอื่นมันเขาก็ลืมบุได้มักทวดินของแสีบเขาเนาะเขามักได้มักทวดินนี่ได้เขานะเจอตลอดได้นะจะเากลัมากินจะก,กินแล้ววันนี้นะเนี่ยเขาจะกินเส้นโน่ลืมตัดเส้นมันยาวเลยหน่อยนึงเน,นาะจาในยุ่งขางของลูกเขาอัอนนี้ของ,ของเขาเนาะประมาณนี้แหลกะกับเสบก็ยังยื่นเลยอเของหมันเขาคือมัน,น,ยนยุ่น่ามักทวดินนี่แหละกนี่เจอเนาะ